สวัสดีค่ะลูกค้า วันนี้แม่ค้าจะมารีวิวรถพร้อมพ่วงนะคะ คันนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอนะคะ เป็นตัวสตาร์ทเท้านะคะ รถปี สองพันสิบสอง นะคะ ลูกค้า มีเล่มเอกสารครบโอนนะคะ ภาษี หกห้า นะคะ ลูกค้า สนใจดูรถและทดลองขับได้นะคะ ที่บ้านโนนคำตำบลหนองแวง อำเภอศรีณรงค์ จังหวัดสุรินทร์นะคะ มีบริการส่งนะคะ ค่าส่งเริ่มตั้งแต่ ห้าร้อย ถึง สามพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ ส่งทุกจังหวัดนะคะ ยกเว้นภาคใต้นะคะ ลูกค้า แม่ค้าส่งเองนะคะ ถึงหน้าบ้านนะคะ กรณีออกส่งมีเก็บมัดจำนะคะ ลูกค้า แม่ค้าขายจริงส่งจริงนะคะ ลูกค้าส่งเองถึงหน้าบ้านนะคะ ลูกค้า เครื่องดีค่ะ ไม่ดังไม่ควันนะคะ สตาร์ทติดง่ายนะคะ พ่วงค่ะ พ่วง พ่วงใหม่นะคะ ลูกค้า โช้คสามตัวนะคะ แข็งแรงค่ะ พ่วงขนาด หกสิบห้า นะคะ พื้นที่ใช้งาน หกสิบห้า นะคะ มีไฟท้ายให้นะคะ ลูกค้า คันนี้มีแหลกท้ายให้นะคะ รถเดิมๆนะคะ สนใจมาดูรถได้นะคะ โดยรวมประมาณนี้นะคะ ลูกค้า สอบถามเพิ่มเติมทักแชทนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนะคะ สวัสดีค่ะ